ทีนี้มาพูดถึงน้ำตาล Sucrose นะครับ น้ำตาล Sucrose เป็นน้ำตาลที่มีโมโนเมอร์นะครับหรือว่าหน่วยย่อยเนี่ยเป็นน้ำตาลที่แตกต่างกันนะครับ นั่นก็คือกลูโคสบวกกับฟรุกโตสนะครับ และตัวความสำคัญของมันก็คือเวลามันเชื่อมกันนะครับ ในตำแหน่งที่มันทำปฏิกิริยาเกิดเป็นพันธะระหว่างกันนะครับ มันใช้ตำแหน่งของกลูโคสก็คือ ซี หนึ่ง นะครับไฮดรอกซีของ ซี หนึ่ง นะครับไปจับกับไฮดรอกซีของ ซี สอง ของฟรุกโตส ซึ่งอันเนี้ยนะครับจะเวลาเราวาดภาพเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนได้นะครับภาพที่เห็นบนอินเทอร์เน็ตนะครับจะมีหลายแบบนะครับอาจจะเป็นแบบที่เป็นแนวตั้งนะครับหรืออาจจะเป็นแบบแนวนอน แต่แนวนอนนั้นก็คือหมายความว่ากลูโคสน่ะมัน หมายถึงว่าฟรุกโตสนะครับมันกลับด้านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงต้องจำนะครับนี่ต้องจำเพราะว่าถ้าเกิดภาพที่เราเจอนั้นมันไม่ได้เป็นไม่ได้ระบุตำแหน่งของคาร์บอนนะครับก็อาจจะเกิดความสับสนได้ ทีนี้เรามาดูน้ำตาล Sucrose ก่อนนะครับด้านซ้ายมือน้ำตาลกลูโคสนะครับด้านขวามือเป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะครับเป็นน้ำตาลที่จับกันโดยที่ด้านขวานะครับจะต้องเป็นตำแหน่งที่ ซี สอง มาทำปฏิกิริยานะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เห็นนะครับก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ดูจากข้างล่างนะครับเป็นภาพที่นะครับผมใช้คำตัวนี้นะครับคือ flip ก็คือพลิกกลับด้านนะครับกลับด้านนะครับ อันนี้คือคาร์บอนตัวที่หนึ่งของกลูโคสนะครับกลูโคส จี แอล ซี นะครับคือกลูโคสนะครับ โดยใช้ โอ เอช นะครับก็คือไฮดรอกซีของตัวที่เกาะอยู่กับ ซี หนึ่ง นะครับทำปฏิกิริยากับ โอ เอช ของตัวที่ เป็น ซี สอง ของฟรุกโตสก็คือตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นอัลฟาเนาะก็คือชี้ลงนะครับเพราะฉะนั้น รูปที่เห็นนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือน curve อย่างนี้นะครับก็คือ โค้งขึ้นโค้งลงนะครับเป็น O linkage ที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวฟรุกโตสเองนะครับที่อยู่ด้านขวามือนะครับก็ตำแหน่งที่สองอยู่ตรงนี้เนาะสอง สาม สี่ ห้านะครับก็ หกอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ชื่อที่เรียกนะครับก็จะคล้ายกันกับตัวที่เราพูดถึงมอลโตสนะครับก็คืออัลฟา D นะครับอัลฟา D glucopyranosyl นะครับเนื่องจากว่าเป็น pyran นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่มันทำปฏิกิริยากันก็คือคาร์บอนตัวที่หนึ่งไปหาคาร์บอนตัวที่สองด้านขวามือนะครับแล้วก็น้ำตาลตัวที่มาทำปฏิกิริยานะครับของฟรุกโตสกลายเป็นน้ำตาล beta form นะครับก็เป็น D fructofuranose นะครับอันนี้ก็เป็น furan นะครับก็มือมีห้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรูปที่เห็นบนอินเทอร์เน็ตก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็จำนะครับไปใช้ก็จะได้ไม่เกิดความสับสนนะครับ